ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอย2ตัวเน้นรูด ในงวดวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่มารับชมผิดหวังนะครับ ตัวเด่นให้มาเมื่อวานก็คือ0กับ2นะครับ ก็มาคู่กันนะครับ มา02นะครับ ในรอบพิเศษนะครับ แล้วก็มา002นะครับ ในรอบ VIP นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ สายรูดก็จะเข้า4เด้งนะครับ ก็จะเข้า50นะครับ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็02พิเศษนะครับ แล้วก็ VIP 02 แล้วก็60นะครับ เมื่อวานก็4เด้งนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มางวดนี้นะครับ ก็คือเลข0กับเลข1นะครับ สายวิ่งสายรูดรูด0กับ1นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น0ก็จะมี4คู่นะครับ เจาะ4คู่ก็จะมี05 60 02 40นะครับสำหรับเด่น0นะครับสำหรับ1ก็จะเจาะให้4คู่นะครับ ก็จะมี01 31 41 แล้วก็51นะครับสำหรับเด่น1นะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งรูดนะครับ วิ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี3คู่นะครับ ก็จะมี55 44 แล้วก็00นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับสำหรับแนวทางชุด3ตัวนะครับ ก็จะมี205 301 040นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุด3ตัวนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดี มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ